เหมาะอี้ล้ำเหลือคุณผู้ชม เหมาะอี้ล้ำเหลือคุณผู้ชม สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้มาเจอกันแฮมแล้วครับหมูกระทะประจำเดือนนะครับ โอ้ยสุกี้สุกี้สุกี้ นี่มาดูก่อนนะครับว่ามีอะไรอย่างพ่องนี่ใกล้ๆก็ มีลูกชิ้นไส้กรอก แล้วก็ เต้าหู้นะครับอันนี้หมึกกรอบกุ้ง เห็ดเข็มทองแล้วก็ นี่หมูเส้นเฮ้ยเฮ้ยหมูกระทะอันนี้นี่ชื่อมันหมูกระทะ <laughs> อันนี้หมูสามชั้นนะครับตับ สันคอแล้วก็ไส้ ตามด้วยผักนะครับแล้วก็นี่น้ำจิ้มสองอย่าง สุกี้กับซีฟู้ดนะครับนี่โคก โคกเลย เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อน ปิดไฟแล้วนะครับ ใส่น้ำซุปก่อนนะกล้องนะ เอาละครับ เปิดไฟแล้ว ใส่น้ำซุปก่อนนะครับ เดือนละครั้งนะครับ มากินด้วยกันนะครับผม ทำมาใกล้เนอะสุกี้ ย่างชิ้นก่อนนะครับ หมูสามชั้น ยุงเริ่มมาแล้วโอ้หมูสามชั้น นี่ครับ <laughs> ไปบุละ เขาเฮนี่นะครับสลักนะครับวันนี้สลักบ้านโคราชานนี่เลยครับแต่โคราชานไม่ได้ไปนะครับ นี่ครับผม นี่จะเป็นการต้มแล้วนี่ครับ มาครับมาครับกินด้วยกันครับผม จุ่มจิ้นจุ่ม นี่สะโพกมันนะครับผม เดี๋ยวคนสารจะต้มนี่ก่อนนะครับ นี่ไส้หวานนะครับผม น้องได้ค่ะอยู่เมืองเฮาได้สั่งเมืองไทยได้สามารถกินหมูกระทะน้องจ้อมกันครับ กินหมูกระทะวันนี้ จะเป็นกระทะไฟฟ้าไปได้ นี่ตับนะครับ นี่ ลงเลย ตามด้วยนี้นะครับกุ้ง หลายอย่างเลยต้มลงเลยเลย รวมไปเลยรวมมิตรครับ <laughs> โอ้ร้อนนะ ใหญ่มากกุ้งนี่ครับ นี่ ตามด้วยหมึกกรอบ ทำแล้วมืดแล้วครับผม ปิดฝาไว้ก่อนนะครับ ดู ลวกได้แล้วนี่ สันคอนะครับ นี่ซีฟู้ดก่อนนะครับ สันคอ เหมาะอีล้ำเลยคุณผู้ชมมาครับมาครับอร่อยมากครับผม มันนุ่มเวลาเราลวกมาหลายเนี่ยครับลวกแล้วก็มากินไม่ต้องลวกไว้นานนะครับ ลวกประมาณ 10-30 วิก็กินได้แล้ว นี่ครับผม อร่อยมากครับผมมาครับมาครับนี่3ชั้นสุกแล้ว ย่างต่อ กินทุกเดือนนะครับ โคตรจานอะ ขกนะครับ ล้างคอก่อนครับ มาครับมาครับผมกินหมูกระทะด้วยกันครับ โอ้ สุกี้นะครับ สามชั้นนี่อร่อยมากครับมันจะอร่อยกว่าสันคออยู่ ถ้าเป็นสะโพกอะไรมันไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ ลองลวกถ้าย่างนี่ต้องสามชั้นนี่ครับ นี่ตับนะครับ ไปมาเนอะลุงเนอะ กุ้งสุกแล้วนะครับ นี่กุ้ง มาอู้นั่น แล้ว สันคอนี่ลงไปแล้วนะครับ ลกนี่ก่อน นี่กินกุ้ง กุ้งนี้ไม่ต้องเกนะครับโอรสานไม่เคยเก กินแบบนี้ด้วย นี่ครับผม อร่อยมากครับผม มาครับมาครับคุณเจ้ากันครับ ทำคลิปนี้ประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชมฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้โครัชชานด้วยนะครับสวัสดีครับ